มากิ๋นข้าวด้วยกั๋นครับผม แม่งายนี่เฮามีอันนี้ครับ แกงผักเฮือดใส่หมูนะครับเนาะ แกงผักเฮือดใส่หมู อันนี้เป๋นลาบควายครับ ลาบควายเนาะ อ่องปูก็มีเน่อนี่นะ อ่องปู อันนี้เป๋นกีมปูต้มครับ นี่ แล้วก็ผักสดๆ ครับ เอามากับลาบนะครับเนาะ มีตึงหน่วยข่าวะ บ่าแขว้งกุลาวะเนาะ ยอดผักละวะ ดอกข่า อันนี้อันบ่าถั่วปูเนาะ อันนี้กะหล่ำ ใบผักข้าวตองนี่ ใผมักของนี่ผักข้าวตอง นี่ยอดกระถินนะครับนี่นะ แล้วนี่มีนี่ครับ โอ้ เดี๋ยวตักออกมาก่อน ผมดองไว้คนเดียวนะครับนี่นะ พริกแด้กับหน่วยข่าดองครับ ดองน้ำป๋าเนาะ ดองน้ำป๋า โอ้ ตกนะ นี่ครับ นี่ สุดยอดเลย คนมักลาบนี่ควรจะมีติดบ้านนะครับ มันขาดดีปลี ขาดบ่าแขว่นนะครับนี่นะ ผมลองนี่ก่อนเนาะ ลงผักเหือดก่อนครับวันนี้ เป๋นแมงโบ้งครับ ลงผักเหือดก่อนวันนี้ ไม่ใช่เป๋นเสือครับ เป๋นแมงโบ้งครับ เสือเป๋นเสือนี่ลงจิ๊นก่อนนะครับเนาะ นี่ โอ้โห ดอก อื้อหือ เอาละ ใผบ่เกยกิ๋นบ่ครับ ผักเหือด มันจะออกส้มๆ นะครับ ส้มอะ เหมาะ แกงใส่ป๋าครับเหมาะ แกงใส่อันจิ๊นหมูนี่ก็เหมาะ ลงลาบครับผม ดอก กุยลาบ กุยลาบ ตับมี เปิ้นมีใส่ตึงตับดิบ ตับสุกเหรอ นี่ตับดิบนี่ ตับสุกก็อยู่หั้นนี่ แน่ โอ้ โอเค นี่ครับ หน่วยข่า เฮาบ่ตันดองน้ำป๋า แต่เอากิ๋นสดๆ นี่ก็ได้นะ เป๋นลูกเลย เก็บลูกส่งมา เหมาะ เพิ่มความเผ็ดร้อนหื้อลาบหื้อซ่าไปแหม 50% ละ หรือว่า 70% แล้วทำอะ มา มากิ๋นข้าวด้วยกั๋นครับผม เดี๋ยว โอ้ ลืม จ้ำอ่องปูโซมา อ่องปูนา เจ๊านี่ก็ลมหนาวสุยๆ ผ่านมาแล้วนะครับเนาะ วันนี้ก็ 18 ตุลาละ เร็วขนาดครับ ตอนอย่างล้ำเกิ่งเดือนมาละ จะเข้าสู่หน้าหนาวแล้วครับเนี่ย มา กิ๋นข้าวด้วยกั๋นครับผม อ่องปู มาละ มา กิ๋นข้าวด้วยกั๋นครับ